เป็นหนูปล่อยน้ำมันรถอันเนี้ยออกหมดเลย ถ้าหนูเป็นคนเนี้ย หนูจะรีบวิ่งไป ไปต่อสายเนี่ยกลับเข้าน้ำมัน แล้วก็ทำให้มันหยุด
ขายกับข้าวมาแล้วคุณครับ ของมากสุดนับเชิญครับซื้อหากันได้
มาแล้วครับรถกับข้าวมาแล้ว วันนี้เรามีกับข้าวมากมาย มาจำหน่ายกันถึงบ้านท่าน ได้ยินเสียงนี้แล้ว ก็แวะมาซื้อมาชมกันก่อนได้ ขายไม่แพง ราคาเป็นกันเองครับ มีทั้งกับข้าวผักสดหลากหลายชนิดอาหารสด หมู เนื้อ ไก่ ปลา และของทะเลสดๆอีกมากมาย ขนมแห้งขนมน้ำเราก็มีนะครับ เชิญครับ เชิญคุณพ่อบ้านแม่บ้าน อาหารสด หมู เนื้อ ไก่ ปลา และของทะเลสดๆอีกมากมาย ขนมแห้งขนมน้ำเราก็มีนะครับ เชิญครับ เชิญคุณพ่อบ้านแม่บ้าน มาหาซื้อไปทำรับประทานกันได้ กับข้าวมีมากมายหลายอย่าง ขนมอร่อยๆ
ดันขึ้นกองดิดันขึ้นกอง